ช่วงซุปสไตล์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว StarClub นะคะ Mutmee พิมพ์ดาวค่ะ ปกติเนี่ย Mutmee จะชอบถ่ายภาพอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ กิจกรรมหนึ่งอีกที่ชอบเนี่ยคือจริงๆวาดรูป แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะวาดรูปลง canvas นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาวาดรูปแล้วก็ paint ทำเปเปอร์มาเช่ลงเสื้อค่ะ อุปกรณ์นะคะจะมีเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรรไกรมีกาวนะคะ แล้วก็มีสีต่างๆค่ะ แล้ว Mutmee ก็จะมี หนังสือนะคะสำหรับที่จะตัดแปะลงบนเสื้อค่ะ เดี๋ยวมาลองกันเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะ Mutmee อยากจะตัดแขนเป็นเสื้อกล้ามค่ะ คือ Mutmee ไม่ได้คิดเลยนะคะ ไม่ได้ plan อะไรเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงรู้แต่ว่าจะแปะๆอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ก็มาลุยกันเลย งานอดิเรกที่ทำนะคะ ส่วนใหญ่ที่ได้คือเราจะได้สมาธิ แล้วก็ มันสดชื่นนะคะ คือทำแล้วมันมีความสุขอะค่ะ เราเสร็จแล้วที่คอค่ะ ตอนนี้นะคะ Mutmee ก็จะมีผลงานเพลงนะคะ เพลงจะรู้ว่ารักเธอนะคะ ซึ่งจะไปใช้ในละครเรื่องดอกโศกด้วยค่ะ เนื้อหาของเพลงเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แอบรักนะคะ เหมือนเราไปรักใครคนหนึ่งแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะหันมามองเราบ้าง
ไม่มีเคยแอบรักใครป่ะครับ
นะคะ มาแล้วเสียงมาจากไหนอีกแล้ว เคยแอบรักใครไหมก็ต้องมีเคยแอบสิคะตั้งแต่สมัยมัธยมอย่างนี้เราก็อาจจะมีแบบว่าปลื้มพี่ๆนักบอลแล้วเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างนี้ เป็น puppy love น่ารักน่ารักนะคะ แต่ตอนนี้เรารักงานค่ะนะ Mutmee ก็จะฉีกจากในหนังสือนะคะ จากนิตยสารเนี่ยจะมาแปะในที่เสื้อนะคะ
ที่เราใกล้กัน ได้แค่แอบคิดเพราะกลัวผิดหวัง
ค่ะตอนนี้นะคะ Mutmee ก็มีซิทคอมนะคะ เรื่องลูกพี่ลูกน้องค่ะ ก็ทางช่อง 9 เวลา 6 โมงเย็นทุกวันเสาร์ค่ะ เล่นคู่กับพี่โตโน่กับกันต้องเป็นอะไรที่สนุกแน่นอน เพราะว่า2คนนี้เนี่ยตลกมากๆ คือเวลาเราอยู่ด้วยแล้วก็ขำมากๆเลยค่ะ มีหลายคนมากความสามารถที่จะมาเล่นเรื่องนี้ รับรองความฮาแน่นอน
ที่ตัวฉันทำรู้ตัวบ้างไหม สายตาที่มองบอกเธอหมด
ค่ะก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ว่าขาดไม่ได้เลยค่ะ ลายเซ็น Mutmee ค่ะเดี๋ยวมีจะเขียนให้นะคะ
จะรู้ว่าฉันน่ะรักเธอ
และหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆชาว StarClub นะคะ ก็ Mutmee มีคำถามมาหนึ่งคำถามนะคะ เพื่อแลกกับเสื้อตัวนี้นะคะ อยากถามว่า คิดว่า Mutmee ชอบสัตว์อะไรมากที่สุดในนี้ค่ะ ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งมาได้ที่ Facebook StarClub TV นะคะ
ยังดี ที่เราได้เจอกัน
ก่อนจะจากไปนะคะ Mutmee ขอฝากผลงานเพลงนะคะซิงเกิลเพลงจะรู้ว่ารักเธอนะคะ ซึ่งจะอยู่ในละครเรื่องดอกโศกด้วยค่ะค่ะสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ที่ดอกจัน 1230055 ค่ะ แล้วก็ฝากซิทคอมด้วยนะคะ เรื่องลูกพี่ลูกน้องค่ะ
แต่ลึกๆ